จังหวะเข้าได้เข้าเข็มก็ แบตหมดซะแล้วนะกล้องตัวนี้ ยังไม่เห็นจังหวะปลากินแบบสวยๆเลย เห็นก้อนเหยื่อไหมทุกคนก้อนขาวๆนี่นะ นี่เหยื่อนะเหยื่อของเรานะ เม็ดเหยื่อของเรานะสองตะขอทุกคน ปลานิลใหญ่ อาจจะไม่ใหญ่นะก็ไซส์สวยแหละจริงแล้วปุ๊บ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 ปั๊บปุ๊บปั๊บ ปลานิลก็เข้านะคางดำก็เข้านะ แต่สังเกตที่ดวงตาได้นะทุกคนถ้าดวงตากลมๆสวยๆเนี่ยโดยมากจะเป็นคางดำนะ แต่ถ้าเป็นปลานิลตาเขาจะตีๆเลยนะถ้าเป็นปลานิลใหญ่นะ ตาเขาจะตีบๆตีๆลงนิดหนึ่งตีๆอ่ะเป็นอาตีหน่อยอ่ะ นี่ สันนิษฐานได้เลยมีแต่ปลาเล็กนะปลาใหญ่เข้าปลาใหญ่เข้าดูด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 โอ้โห ดูดไปวัยรุ่นดูดดูเลยดูเลยครับดูเลยจบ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  โอ้โห เต็มจอ เต็มจอดูเข้าไปดูเข้าไปหนูดูเข้าไปอร่อยหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบไหมหวานเจี๊ยบไหม เฮ้อเฮ้อ มาตัวใหญ่เข้าตัวใหญ่เข้า เงาดำๆนั่นไหมทุกคนอู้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  ชนกล้องเลยเอา นะพอจะเห็นไหม นะทุกคน ไม่รู้จะได้ปลาเปล่าไม่ไม่ได้ไม่ได้มองทุ่นเลยนะผมแทบไม่ได้มองทุ่นด้านบนเลยนะมองแต่กล้องนะกำลังเห่อของใหม่อยู่นะ ไม่ใช่หรอกก็พยายามศึกษามันนะพยายามหาวิธีใช้ปรับจูนตัวกล้องอยู่นะเพราะว่าอุปกรณ์พวกนี้มันเป็นอะไรที่ใหม่สำหรับเราแล้วก็ต้องมาเรียนรู้มันนะ ผมเองก็ ไม่ไม่เคยเล่นเพิ่งจะได้มาวันนี้ก็ เอามาลองเลย เดี๋ยวก็ต้องกลับบ้านแหละยังไม่ได้ปลาสักตัวด้วยต้องไปรับลูกสาวก่อนนะ ก็ลูกสาวเลิกประมาณสี่โมงครึ่ง ตอนนี้ก็ บ่ายสามห้าสิบสองแล้วนะจะสี่โมงแล้ว ก็อาจจะไม่ได้ปลาหรอกได้เรียนรู้การใช้งานก็พอแล้วนะ แค่นี้ก่อนทุกคน ไว้เจอกันใหม่ในรูปแบบคลิปเต็มๆเลยเนาะ ก็จะหาเวลามาทำคลิปเต็มๆนะมีกล้องซูมทุ่นด้วยแล้วก็มีภาพของ อาการปลากินแบบนี้ present ไปแบบสถานการณ์จริงๆกันแบบนั้นเลยนะจ๊ะ แค่นี้ก่อน บ๊ายบาย